พระกำแพงลีลาสวยตรงไหน พระกำแพงลีลาเม็ดขนุนพิมพ์จิ๋ว วงการยอมรับหรือไม่ เชิญติดตามรับชมได้ครับ สวัสดีครับ ตอนหัวค่ำอย่างนี้นะครับ ก็เสียงจิ้งหรีดกำลังร้องเลย ก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับ อยู่รอบๆบ้านในธรรมชาติ ครับมี เอฟ ซี ถามมานะครับว่าพระเครื่องเนี่ยนะครับ พระปางลีลาเนี่ยดูตรงไหนถึงบอกว่าสวยนะครับ พอดีในคลิปผม ผมบอกว่าสวยแล้วจริงๆผมก็บรรยายว่าสวย สวยมากนะครับ เอ่อ พระปางลีลาเนี่ยนะครับ ที่นำมาให้ท่านได้ชม ก็เป็นพระกำแพงลีลาเม็ดขนุนนะครับ พระกำแพงลีลาลิ้นเป็ดนะครับ พระกำแพงหย่อง ซึ่งเป็นพระเครื่องที่ เอ่อ สร้างนะครับในสมัยสุโขทัย เป็นศิลปะสุโขทัย เอ่อ สกุลช่างกำแพงเพชรนะครับ สำหรับพระกำแพงลีลาเม็ดขนุน ความสวยงามเนี่ยจะอยู่ตรงที่ว่ายุคสมัยนะครับ ยุคสมัยของสุโขทัยเนี่ยเป็นยุคที่พุทธศาสนารุ่งเรืองมากนะครับ เรียกว่าถึงขีดสุด เอ่อ บ้านเมืองก็อุดมสมบูรณ์นะครับ ไม่ค่อยมีศึกสงคราม ประชาชนก็อยู่กันอย่างมีความสุข คำว่าสุโขทัยก็คือ เอ่อ มีความสุขในใจนะครับ อันนี้คือสุโขทัยนะครับ ผมเคยไปเที่ยวนะครับ มีคนพื้นเมืองนะครับ พื้นบ้านเนี่ยเล่าให้ฟังว่าเป็นมายังไง เอ่อ พระเครื่องศิลปะสุโขทัยเนี่ยจะมีความอ่อนช้อยงดงาม ซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าหลงใหลนะครับ พุทธศิลป์งดงามมาก พระกำแพงลีลาเม็ดขนุนนะครับ ได้รับการยกย่องว่าเป็นพระเครื่องที่ เอ่อ ปางลีลาที่งดงามที่สุดในโลกนะครับ พระกำแพงหย่อง พระกำแพงลิ้นเป็ดนะครับ ก็สร้างด้วยศิลปะแบบเดียวกัน ถ้าถามว่างดงามตรงไหนเนี่ยนะครับ ก็จะ เอ่อ เรียนท่านได้ว่าหนึ่งนะครับ ก็คือรูปแบบศิลปะ อ่อนช้อยงดงามนะครับ ถ้าท่านเห็นพระ องค์จริงนะครับ พระแท้ๆเนี่ยงดงามมากนะครับ แกะพิมพ์ได้ สวยมีความคมชัดลึกมีมิติขององค์พระ นะครับ ชัดเจนนะครับ มีกรอบขององค์พระหรือไม่มีกรอบ ก็สวยงามนะครับ อันนี้เป็นรูปแบบศิลปะนะครับ แล้วก็เส้นสายในพิมพ์พระนะครับ ซึ่งงดงาม งดงามจริงๆนะครับ แล้วคำถามที่สองที่ท่านถามก็คือว่า เอ่อ พระ กำแพงลีลาเม็ดขนุนที่เป็นพิมพ์จิ๋ว นะครับ หรือว่าเป็นพิมพ์เล็กเนี่ย เอ่อ เป็นที่ยอมรับใน วงการไหมนะครับ อันนี้สำหรับเรื่องวงการเนี่ยก็คงตอบได้ยาก เพราะว่าเป็นความเห็นของ แต่ละคนนะครับ แล้วรวมๆกันเป็นวงการ พระกำแพงลีลาเม็ดขนุนที่เป็น เอ่อ พิมพ์จิ๋วนะครับ องค์เล็กๆนะครับ องค์เล็กๆเนี่ย พบเห็นได้น้อยนะครับ ผมเคยเซิร์ชเจอในอินเทอร์เน็ตครั้งหนึ่งองค์หนึ่งนะครับ ซึ่งเจ้าของพระก็บอกว่าเป็นพระกำแพงลีลา เม็ดขนุนพิมพ์จิ๋วนะครับ ผมเองก็มีองค์หนึ่ง สรุปว่าใน สามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ที่ผมสะสมพระเครื่องเนี่ย ผมเห็นสององค์ นะครับ ถามว่าจะเป็นที่ยอมรับไหมนะครับ สำหรับผมนี่ ยอมรับ นะครับ เพราะว่า หนึ่ง รูปแบบศิลปะใช่นะครับ เนื้อหาใช่นะครับ เพราะฉะนั้นหนีไม่ออกนะครับ ว่า เอ่อ น่าจะต้องมี นะครับ เพราะว่าการสร้างพระเครื่องในสมัยก่อนนะครับ จะมีพิมพ์ ใหญ่สุดนะครับ ซึ่ง มี เอ่อ การเรียกขานกันว่าพิมพ์จักรพรรดิ นะครับ ใหญ่นะครับ ใหญ่ เหมือน เอ่อ ถ้าเป็นหลวงปู่ทิมก็ พิมพ์ฝาบาทนะครับ ใหญ่นะครับ หลวงปู่โต๊ะก็เป็นพิมพ์จัมโบ้นะครับ ถ้าเป็นพระเครื่องสมัยก่อนเรียกว่าพิมพ์จักรพรรดินะครับ คือพิมพ์ใหญ่ ใหญ่พิเศษ จัมโบ้นะครับ จักรพรรดิ แล้วก็มีพิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลาง พิมพ์เล็ก นะครับ แล้วก็ตามด้วยพิมพ์จิ๋วซึ่งเล็กสุด เพราะฉะนั้นการสร้างพระเครื่องเนี่ยมีห้าสเต็ปเนี้ยนะครับ ห้าพิมพ์หลัก ก็น่าจะ เป็นที่ยอมรับได้ว่าพระเครื่องพระกำแพงลีลาเม็ดขนุน พิมพ์จิ๋วมีจริง ส่วนที่จะเป็น ที่ยอมรับของวงการพระเครื่องหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับว่า วิจารณญาณของแต่ละท่านเป็นอย่างไรนะครับสำหรับผมเนี่ย มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่ามีเพราะผมมีอยู่องค์หนึ่งนะครับ ครับก็ขอ เอ่อขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ท่านถามมานะครับ ก็ขอแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับ ท่านตรงๆตามนี้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ